วันนี้เราอยู่ในธีมคริสต์มาสนะครับถือโอกาสส่งท้าย
คริสต์มาส คริสต์มาส ส่งท้ายปีละส่งท้ายปีละ
ปีเก่าใช่ใช่ครับผม วันนี้เรามาเล่นเกมจับของขวัญกันนะครับผมใช่ใช่
คือวันนี้เราเตรียมของขวัญมา แลกกันเออของขวัญที่เราเตรียมมาต้องเป็นตัวอักษรตัวแรก
ใช่ของชื่อชื่อเราใช่
ของชื่อเรา อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ
อ่า
เจมเจ
เจมส์เจด
จอจานเอาจอจาน
อ่า
ภูมิใจแล้วก็ตื้นตันที่ทีมงานแบบสามารถหาของที่ผม request ไปได้ผมไม่ผมไม่คิดว่า วูเล่นใหญ่ขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้ถ่ายให้ถ่าย
อุ้ยแต่ว่า
มุ้งมุ้ง
เฮ้ยมุงมุงมุงทุดงเหรอ
ของผมซอโซ่พวกคุณคิดว่าคืออะไรครับ
โซ่ โซ่
โซ่แบบโซ่เลยล่าม
ซ่อม ไม่ใช่เป็นซอเสือ
ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับจาก ตามหมายเลขผู้แข่งขันแล้วกันเนาะ
เริ่มเลยเหรอ อุ้ย นี่ คือพี่แซมพี่แซมต้องให้มี่ใช่ไหมครับ
เฮ้ยอืม
ได้ของพี่แอดติดจังเลย
อืม เฮ้ยมันดีนะ
พี่แซม
แซมพี่แซมครับ
โอ้ยเสียงดูผิดหวังเลยนะ
แซมพี่แซมครับ
โอ้ยเสียงดูผิดหวังเลยนะ เสียงมันดูผิดหวังมากเลยอะ
ถ้าสมมตินี่ได้มาใช่ไหมชินจังจับต่อได้ของพี่แซมนี่จะแลกกับพี่แซมหรือเปล่า
อ่าฮะ
ไม่แรงไม่แรงไม่แรง
กัดไหม
ชินจัง เฮ้ย ไม่เปลี่ยน ไม่ไล่ครับ
ของมี่มีประโยชน์อย่างไรนะ
มีประโยชน์ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริง
เอ้ย
ได้พี่อาร์ติส
อ่ะกูมาได้ของตัวเองแล้วคราวนี้
หนูอยากแลกกับใครไหมคะของใช้ที่ทุกคนขาดไม่ได้ทุกวันนี้
ขายมาขนาดนี้ไม่แลกดีกว่าเดี๋ยวพี่เจมส์ก็มาแย่งเอง
ของของพี่คืออะไรขิงมา
อบอุ่นสุดๆอะโรแมนติกสุดๆอืม
อบอุ่นสุด
อย่านะอย่าเอาอะไรแบบนั้นนะ รู้นะในใจมีรู้นะ เล็กๆแบบนี้รู้นะในใจมีคนคิดอ่ะไหนแซมกัดปากหนึ่งทีอืม
ๆอยากแลกกับอาร์ติสจังเลยครับเฮ้ยได้ได้ได้
พีคไหมหนูแกล้งพี่ปะเนี่ย
นี่ถ้าถ้าเปิดมาเป็นรูปมี่นี่ฮานะ
โห ฮัลโหลแม่ช่วยมาคุณพูดสิครับ หลายรอบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ นี่ขาส้วม อ๋อรู้แล้ว ไม่ใช่
เพราะว่าเห็นชาวเดอะดาวชอบวิ่งวิ่งเข้าเข้าออกออกห้องน้ำบ่อยแบบว่า
แต่ก็ห้องน้ำไม่ได้แปลว่าไม่สะอาดเนาะ
จะได้ไม่เป็นภาระแม่บ้านไงพี่
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้ของแซมก็ดูกล่องมีราคาเหมือนกัน
หนักนะ อ่ะ
อ่า
โอ้โห เฮ้ยดูดิดูดิ
มันซอโซ่ยังไงนะ
พอแล้ว
เพราะว่าผมคิดว่า น้องจะได้รับไอโอดีนด้วยจากการกินซี
ทำไมเราไม่เปิดก่อนไปทำอาหารไม่
กล่องไปรษณีย์ด้วย โลโก้สุดๆ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้า คิวเบอรี่แน่เลย ดูจากเสียงแล้ว
ไม่ได้
เม็ดมะขาม
อะไรเอ่ย เอ้ย
เฮ้ย
เป็นรูปดาวด้วย
ทำไมมันดีแปลกๆ มีอะไรข้างล่างอีกไหมเนี่ยอ๋อไม่มี มีแค่นี้เลย โอ้ย
จี้จี้รูปดาวครับต้องใส่ให้ไหม
เดี๋ยวใส่โชว์เลย
มีซีนโรแมนติกหรือเปล่า
ใส่ให้กันไหมใส่ให้กัน เฮ้ย
เพราะนะมันอึดอัดอะ
วันนี้ใส่เองใส่เองใส่อ่าทำไมทำไมต้องเป็นยังไง
ไม่เพราะว่ามันมีความหมายไงเพราะว่าตรงนี้เป็นรูปดาวด้วยอะไรเงี้ยเราก็เป็น the star
ใช่โอเค อ่า
ผมทำ
แถมแถมแถ
อุ้ยเบอร์สิบด้วย
ม
เฮ้ย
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 ไม่จริงละอันนี้รู้ใช่ไหม
เฮ้ย
รู้ใช่ไหมว่าไม่จริงละ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แซม
ตื่นเต้น
มันเอาอ่างไง
เป็นไรเนี่ยตอนนี้
ออ่าง
ไม่ใช่ของเราเหรอ
ไอโฟ
ไอโฟน
น
พี่ให้เขาไปห้าพัน แต่พี่ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเขาแบบจะเติมเงินตัว้เองใส่แล้วก็ให้มาเป็นเครื่องนี้
หาได
น้องมี่เปิดเลย
เฮ้ย
แต่มันเบาแปลกๆอะ
ค่ะ
มากเลยนะ
อืม
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยฮัลโหล
เฮ้ย
มันมันเป็นเซตค่ะเป็นเซตค่ะ
รู้แล้ว
โอ
เผา
้
ให้ something บางคน
โอ้ my god แบรนด์เนม
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เฮ้ยก็ของยูนี่
หนูกำลัง
ไอโฟนกงเต็กแล้วก็
เฮ้ยอยากถามอยากถามเจ้าของอ่ะเขาขยันทำดีเนาะ
เป็นเซต เป็นเซตของคนรวยๆเขาให้กันครับเป็นของขวัญของคนรวยๆเขาให้กันค่ะ
ยังไม่หมดด้วย
นี่ยังไม่หมด
ยังไม่หมดยัง
เอออันนี้ดูมีประโยชน์สุดละ
เพราะเรากลัวว่าสิ่งที่ได้ไปอาจจะได้ใช้ครั้งเดียว
มันจะไม่อิ่ม
เออก็เลยให้อันนี้มาลองท้องไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่าเม็ดมะขามแหละ
เฮ้ยอย่าไปก่อน
อะไรบ็อกเซอร์เหรอ
อะไรเนี่ย
ชอช้างชุดชั้นในครับใน
โอ
ชุดชั้นใน
้ อุ้ยละลายน่ารักเลยอ่ะ
ตอนแรกจะเป็นของผู้หญิงมาแต่ไม่น่าได้
เอาดิ
แล้วมีสองตัว
รีวิวรีวิว
อ่า แล้วคิดภาพกูใส่
ใส่ว่ายน้ำ
เอาก็นี่ไง ก็พอดีเลยเนี่ยพี่ก็เดินโชว์ไข่เจียวไปเลยเนี่ยไข่เจียวดาวก็ได้
ไข่เจียว
เฮ้ย ชอช้างไงชอช้างช็อกโกแลต
ชอช้างช็อกโกแลต
มีเหรียญทองด้วย
น่ารักมากอยากได้เอง
ครับผมวันนี้ก็สนุกสนานกับการแบบจับของขวัญมากก็อย่างที่เห็นนะครับของขวัญหลากหลาย หลากสไตล์หลากการใช้งานมากๆเลยนะครับ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับ
ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ แล้วก็มีแต่ความสุขความสดใสไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
ครับก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเพราะว่าการที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็คือบ่อเกิดแห่งความสุขอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะได้แบบมีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมฝากโหวตฝากเชียร์พวกเราเหมือนเดิมนะครับพวกเราก็ทำให้ดีในทุกๆวีคเพื่อมอบความสุขกับทุกคนเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากครับผม
และในปีใหม่นี้นะครับก็สามารถติดตามพวกเรา The Star ค้นฟ้าคว้าดาว สองพันยี่สิบสองได้อยู่นะครับผม
สองพันยี่สิบสอง ทาง
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมวันอาทิตย์ทุกหกโมงเย็นนะครับ
อ่า